มะม่วง <coughs> หนองแฟง มะม่วงน้ำดอกไม้ <coughs> มะม่วงเขียวเสวย พริกไทยซีลอน มาดูร้านขาย <coughs> ต้นสัก เซียนท้อ หิมพานต์ มีมา <coughs> ต้นไม้หลายพันธุ์ มีต้นโกโก้ด้วยนะครับ ต้นมังคุด นี่มังคุดนะครับ นี่มังคุด150 บาท
ได้แล้วยังผมได้แล้ว <coughs> เราต้องหยิบเองเหรอ เราต้องหยิบเองเหรอ
<coughs> มีต้นทุเรียน เนี่ยหมูสันคิงไงไหล ไหล นี่ละเนี่ยหมูสันคิงเนี่ยจะนักเนี่ยพอแล้ว
เขาเรียกว่านี่เปล่า เขาเรียกว่าเสียบตอเปล่า เสริมราก ไม้เสียบตอเปล่า
ไม่ อันนี้คือต้นจริง อันนี้คือทุเรียนป่า ทุเรียนป่า
นี่หลายชนิดนะครับ ผู้ใดอยากจะส่งภายในประเทศไทยส่งหมดครับ ราคาเนี่ยต้นเล็กต้นใหญ่ ต้นเล็กก็จะราคาถูก ต้นใหญ่ก็จะราคาแพง แต่ส่วนมากพื้นฐานก็ ขั้นต่ำต้นหนึ่งก็ 150 200 250 แล้วก็บวกค่าขนส่งครับ แล้วแต่พันธุ์ไม้แต่ละชนิด สนใจก็ติดต่อมาได้เลยครับ ส่งทั่วประเทศไทย อย่าลืมนะครับ นี่ต้นอย่างไรครับเนี่ย
ต้นยาง
ยางพารา ละมุดกระสวยมาเล ต้นมะกรูด มะเหมียว มีต้นมะนาว โห จะปลูกไหวไหมเนี่ยภู
เอ๊ะมา นี่เราได้ไปแล้วต้นลิ้นจี่สองต้น
อันนี้ลำไย ลำไยสาคร ลำไยอีดอ ลิ้นจี่นครพนม มีต้นไม้หลายชนิดนะครับ ขนุนทองประเสริฐ มีขนุนทองประเสริฐนะครับ อันนี้ฝรั่งกิมจู ฝรั่งกิมจู นี่ฝรั่งกิมจูนะครับ ชมพู่ทับทิมจันทร์ ต้นตะลิงปิง ต้นมะยม ที่นี่ก็มีขายหมดทุกอย่าง ทับทิมสยาม อะโวคาโด ส้มบางมด